ค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาดูวิธีการผสมอาหารสำหรับนกพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มของเรานะคะ ก็จะ ผสมอาหารให้ดูนะคะ อาหารตัวแรกที่เราใช้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Zupreem ขนาดก็คือไซส์ M นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น Smart Heart สำหรับนกขุนทอง อัตราส่วนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือฝั่งนี้เราจะใช้ปริมาณ แปดร้อย กรัม ส่วนอันนี้นะคะจะใช้อยู่ที่ประมาณสองร้อย กรัมนะคะ รวมกันก็หนึ่งกิโล อันนี้เราชั่งมาแล้วนะคะ แล้วก็ทางฟาร์มเราก็จะมีวิตามินนะคะที่ มีส่วนผสม สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะคะ โดยเฉพาะเลย วิตามินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมลงไป เทลงไปแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน อาหารสูตรนี้นะคะ ก็จะช่วย ลดปัญหาที่แม่นกนะคะ ไข่ติดตูด เสริมแคลเซียมนะคะ แล้วก็ มีสมุนไพรด้วยนะคะ ให้นกไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะ นอกจากจะช่วยให้ไข่ไม่ติดตูดแล้วนะคะ ก็ช่วยเสริมแคลเซียมให้ไข่นกด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีส่วนผสมทำให้ ขนสวยงาม สีสวยงามนะคะ แล้วก็บัวแดง อา อาหารของเราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอามาใส่ในถุงที่เป็นซิปล็อกแบบนี้นะคะ เพื่อกันความชื้น ใส่ลงไปเลย อาหารที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ อ่า สำหรับใครที่สนใจอาหารนะคะ ที่ยังไม่ผสมเนาะ ก็จะมี อ่า เป็น Zupreem Size M นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็ส่วนอาหารที่ผสมแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมีขายด้วยนะคะ ก็คือเราจะผสม เป็นวิตามินทุกอย่างแบบนี้เลยนะคะ ส่งให้ สามารถติดต่อมาทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ที่จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างในคลิปนี้นะคะ ได้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอาหารนี้ไป ให้พ่อแม่นกของฟาร์มเรา นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ ให้พ่อแม่นกนะคะ ประมาณสองช้อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาอาหารใส่เข้าไปในกรงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่พ่อแม่นกที่กำลังมีไข่อยู่เลยนะคะ ประมาณสามฟองได้ กำลังกกไข่กันอยู่สามฟองนะคะ พ่อแม่ตัวนี้คู่นี้